เอาไหมเอออ้ำดูอะไรเอ๊ะแต่เอ๊ะแต่ มันดูเสียงมันดูเสียงมัน
เพื่อนนะนี่นี่มีลูกด้วย
เอาอะไรเอาบักถั่วป่ะเอาบักถั่วบักถั่วบักถั่วไหมถั่วไหมถั่วไหมเปลี่ยนกันไหมจะให้กัน
โอ้ย เอาลูก
มันเหมือนลิงอะไรไว้น่ะ
เอาลูกนะ
พี่อยู่
นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลย แกไม่แกกินแต่ตัวไม่แกกินได้ไหม
มองหน้า
พูดอยู่
เฮ้เฮ้ เอาละเจ๊เดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊ไปเลยเจ๊เอาไปเนี่ยเอากล้วยไปเนี่ย
เอาเอาเบอร์เนี่ย
แมงโอ้ย
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ ก็ให้
โอ้ย
ไอ้เจ๊แย่งเลย
ตอนนี้ได้
ทิ้ง
ตอนนี้ได้กินบอก
เดี๋ยวดูมันมองดูมันเหมือนแบบจะเอาอะไรมัน
เมื่อตอนนี้มันได้กินบอกกันกินได้บอกทัวร์ไหมแม่นะ
อืม
แม่แม่ครับแม่เบอร์ให้หน่อยเบอร์ทำให้หน่อย
ครับ
บอกให้
ทำอะไร นี่มันจะเอาถั่วอีกเอาถั่วให้มันสิ
เออ
เออขู่ละ
เอาถั่วให้มันหน่อยเอาถั่วให้มันหน่อย
เนี่ย เนี่ยถั่วให้มัน
ดูสองตัวนั้นมีลูกน่ะเห็นไหมสองตัวนั้นมีลูก
โอ้
เอามา
พี่มิ้ง
อันนี้
อยู่น้ำเหรออยู่น้ำไหมเอาน้ำไหมเอาน้ำไหม น้ำไหม เอาน้ำไหม
โอ้ยตัวน้อยๆนี่น่ารักเนี่ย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 
เอาน้ำไหม น้ำ เอาน้ำไหม
มันหาของกิน
น้ำไหม
ไม่เอา
เออเอามันจะกินน้ำมันก็หิวน้ำเหมือนกันมันจะเอาวินนี่ด้วยนะรู้ไหมน่ะ
เอามาเอากล้วยมาให้ยายหน่อยสิมีไหม
มันต้องจะเอาวินนี่ด้วยข้าวโพดไหมล่ะ
มีอีกไหม
มันไม่ได้ขอโทษก็มัน
ข้าวโพดไหม เอาข้าวโพดไหม
ตัว
ตัวน้อยๆยังไม่ได้กิน
เตมันจะเซิร์กันไปเลย ไอ้จ้าจ้าจ้าจับตูดกันแล้ว
อืม
เอามาเอาถั่ว
เอาเอาไปตัวนั้นเอาสองตัวเลย
เอาถั่วไหม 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 ถั่วถั่ว
จับได้
เออวินนี่ดูไหมกล้วยไหมกล้วยกล้วยเอาทิ้ง
เตงมาเตง เฮ้ย นี่นี่มันอยากได้ถั่วแล้วตัวนี้นะถั่วให้มันสิ
ข้าวโพดล่ะข้าวโพดข้าวโพดเอาไหม
ถั่วให้มัน
โอ้โอ้
ข้าวโพดเอ้ยเอา
มันไม่เข้ามาหรอกมันเข้า
โอ้โอ้
ข้าวโพดเตง
มาไหม
โอ้โอ้โอ้
เตงมันเอาข้าวโพด ไม่หลบด้วยเอาไม่หลบด้วยเอา
หม
ไม่กินนั่นเหรอู อะไร
กันเด็กด้วย
ไม่กินนะเอา
ไปพามันไปเที่ยวไปพาไปเที่ยวบ้านด้วย
เอาไปเลี้ยงไหม
ที่หลังคาก็มีมันกระโดดลงเมื่อกี้
ไปใช่จุดมันแล้ว เอานอกจุดก็ลง
ยืนเช